ระบบการจัดการฟาร์มนี่คือผมว่าตรงนี้นี่คือมาตรฐานเลยนะเอาไปทำตามกันได้เลยนะ สังเกตนะฮะ น้ำนี่คือเป็นสปริงเกอร์
อ่าจะเป็นสปริงเกอร์จะเป็นหมอกจะเป็นสปริงเกอร์ในกรงนะฮะแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือในกรงเพาะพันธุ์เราจะมีแอ่งอ่างแอ่งน้ำเพื่อให้มันอาบ
เปิดปิด อ่า อืม
เพื่อให้มันอาบทีนี้เราจะทำไงควบคุมโดยการโบยน้ำทิ้งเราก็จะทำเป็นข้องอ
อืม
ออกมาตั้งขึ้น ให้เป็นระดับเดียวกับน้ำที่เราต้องการ
ครับ
ในอ่างแต่นี้เวลาเราจะโบยทิ้งเราก็ตบมันลงเพื่อให้น้ำมันเด็นออก
ก็คือเปิดน้ำใหม่เข้าไปท้ายท้ายกรงแต่ละแต่ละกรงเพาะนะฮะ
แล้วเปิดน้ำใหม่เข้าไป ใช่ เราก็ตั้งขึ้นนะตั้งขึ้นแล้วก็เปิดน้ำใหม่เข้าไปถ้ามันล้นออกคือพอดีระระดับพอดีที่เราต้องการละ
คือหนึ่งประหยัดเวลาเรื่องแบกน้ำเข้าออก
<laughs> ใช่
กรงจะได้ไม่ต้องไปรบกวนนกที่กำลัง
ครับ
ฟักไข่อยู่เนาะกำลังเลี้ยงลูกเขาอยู่ก็คือทำตรงนี้ไปเลย
อ่าต่อท่อเข้าไปต่อท่อไปเติมที่แอ่งน้ำพอดีพอดีครับเป็น
ไม่ว่าจะเป็นนกบินหลาหรือ นกต่างๆเรื่องน้ำสำคัญ
อันนี้ใช้ใช้ได้ทุกอย่างฮะใช้ได้ทุกอย่างใช้ได้
ระบบน้ำสำคัญ
ระบบน้ำล้นว่างั้น
ใช่ระบบน้ำล้น
ใช่ ผมชอบตรงนี้มากคือโคตรมาตรฐานเลยอ่ะ
ครับ
เจ๋งอ่ะ ใช่ข้างบนเป็นสปริงเกอร์คือเปิดวาล์วเวอร์อะไรเปิดตรงนี้หมด
ลดความร้อนเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศเมืองร้อน
อืม
อ่าต้องต้องช่วยนิดหนึ่ง
ถึงเวลาหน้าร้อนหน้าร้อนร้อนจริงแล้วก็กันปัญหาพวก heat stroke ที่จะเกิดขึ้นกับ นกได้
ใช่ครับแต่อย่างที่เห็นที่ข้างนอกคือจะมีแอ่งน้ำนะฮะมีแอ่งน้ำมีท่อเติมน้ำ แล้วก็มีตัวท่อเดินออก
อะ แอ่งน้ำนี่คือเป็น built-in เป็นทำเป็นแอ่งไปเลยอ่ะ
ใช่ครับตอนเทพื้นนี่บล็อกไว้เลยฮะบล็อกไว้เลย
อ๋อทำเป็นบ่อเข้าไปเลยเนาะ
พูดคุยพูดจาภาษานกไม่ว่าตะขอหรือกรงนก มิตรภาพติดปีก คบกันไม่ต้องมีชนชั้นพวกเราเป็นพ้องกันทางนั้น มิตรภาพติดปีก มิตรภาพติดปีก